มะลิยืนอยู่คนเดียวที่ทางแยกในเส้นทางป่า ดูสับสน
อ้าว ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย มะลิหลงทางแล้ว ต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ค่ะ
มะลิเดินอย่างระมัดระวังไปตามเส้นทางป่า พยายามสงบสติอารมณ์
ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวจะหาทางเจอเองค่ะ
ชายชราใจดีถือไม้เท้า ยิ้มอย่างอบอุ่น เสนอที่จะช่วยมะลิ
หนูหลงทางเหรอ มานี่ เดี๋ยวลุงช่วย ขอบคุณค่ะลุง
มะลิเดินตามทางของชายชราด้วยความมั่นใจ
ให้เดินไปทางนี้ มะลิจะลองไปดูค่ะ
คนแปลกหน้าที่ดูมีพิรุธเสนอที่จะนำทางมะลิ พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์
มานี่ พี่พาไปเอง เอ๊ะ หนูไม่แน่ใจว่าพี่คนนี้น่าไว้ใจหรือเปล่า
มะลิปฏิเสธอย่างสุภาพ ก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง
ขอโทษค่ะ หนูจะไม่ไปกับคนที่ไม่รู้จักค่ะ หนูต้องปลอดภัยไว้ก่อน
มะลิรู้สึกโล่งใจ เดินอย่างมีสติมากขึ้น
ดีจังที่มะลิมีสติ ไม่อย่างนั้นอาจจะเจออันตราย
คุณยายใจดีเสนอขนมให้มะลิในหมู่บ้าน
หนูหิวไหม มาทานขนมก่อนสิ ขอบคุณค่ะคุณยาย หนูหิวมากเลยค่ะ
มะลิโค้งคำนับคุณยายด้วยความขอบคุณ ก่อนจะเดินทางต่อ
คุณยายใจดีมากเลยค่ะ หนูจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
มะลิยืนอยู่หน้าทางแยกที่น่าสับสนอีกแห่ง
อุ๊ย เจอซอยแปลกๆอีกแล้ว ไปไหนดีนะคะ
เพื่อนมะลิโบกมือให้เธอจากระยะไกล
มะลิ ทางนี้ทางนี้ ตามมาทางนี้นะ
สองตัวกอดกันอย่างมีความสุขกลางทางเดิน
ดีจังเลย เจอเพื่อนแล้วค่ะ ขอบคุณนะที่มาช่วยมะลิ
คนแปลกหน้าที่น่าสงสัยคนที่สอง เสนอความช่วยเหลืออย่างก้าวร้าว
ไปด้วยกันไหม พี่รู้ทางลัด เอ๊ะ พี่คนนี้ไม่น่าไว้ใจเลยค่ะ
มะลิเตือนเพื่อนของเธอเกี่ยวกับการไว้ใจคนแปลกหน้า
เราต้องคิดดีๆก่อนเชื่อใครค่ะ อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้าง่ายๆนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นมิตรยิ้มแย้มและเสนอความช่วยเหลือมะลิ
เด็กๆ หลงทางเหรอ เดี๋ยวลุงจะพามาส่งเอง
มะลิเดินอย่างมีความสุขกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านถนนที่ปลอดภัย
ขอบคุณคุณลุงตำรวจมากเลยค่ะ ที่ช่วยมะลิและเพื่อนค่ะ
คุณครูต้อนรับมะลิกลับมาโรงเรียนด้วยความห่วงใยและมีความสุข
มะลิ หนูกลับมาแล้ว คุณครูเป็นห่วงมากเลยนะจ๊ะ
มะลิแบ่งปันบทเรียนกับเพื่อนร่วมชั้นและคุณครู
หนูได้เรียนรู้ว่าต้องมีสติและเลือกเชื่อคนดีเท่านั้นค่ะ
เพื่อนๆโห่ร้องและปรบมือให้กับความกล้าหาญของมะลิ
มะลิเธอเก่งจังเลย เราจะทำแบบเธอบ้างนะ
มะลิยิ้มและเดินอย่างมั่นใจในขณะที่ดวงอาทิตย์ตกด้านหลังโรงเรียน
ขอแค่มีสติ น้ำใจ และไม่ประมาท เราจะปลอดภัยเสมอค่ะ
คติประจำใจในทุกการเดินทางจงตั้งสติให้ดี แล้วเราจะเจอทางออกที่ดี